ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานน้ำตกเฒ่าโต้แล้วนะคะ ตอนนี้ เรากำลังอยู่ที่เยื้องๆกับ ศาลปู่หลุบเลยค่ะศาลปู่หลุบจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เดินมาประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเจออุทยานน้ำตกเฒ่าโต้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอุทยานแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกนะคะ ก็คือตรงนั้น ไปกันเลยค่ะ
น้ำตกเฒ่าโต้ อุทยานน้ำตกเฒ่าโต้แห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนสายหนองบัวลำภูและอุดรธานี อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อน ร่มรื่น เต็มไปด้วยป่าไม้หลากหลายพันธุ์ เต็มไปด้วยโขดหินรูปต่างๆ และอากาศเย็นสบาย เหมาะมากๆที่จะเดินทางมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ อีกทั้งบริเวณใกล้ๆก็ยังมีศาลปู่หลุบ ซึ่งเป็น ที่เคารพและศรัทธาของชาวจังหวัดหนองบัวลำภูอย่างมาก ต้องห้ามพลาดที่จะมา สักการะขอพรเพื่อ ความเป็นสิริมงคล บริเวณน้ำตกเฒ่าโต้มีความสวยงามของสายน้ำที่ไหลลงมานั้น ก็ไม่นับว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูฝนนั้น ที่จะมีน้ำ ปริมาณมากและแรงทำให้เกิดเป็นภาพความงดงามจากธรรมชาติแห่งนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะลงมาเล่นน้ำก็สามารถลงมาเล่นน้ำได้ เพราะระดับน้ำจะไม่ลึกมาก ไม่เป็นอันตรายมากเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสอบถามจากเจ้าหน้าที่ดูแลอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ การเดินทางไปยังตัวน้ำตกเฒ่าโต้นั้นง่ายๆนะครับ เพราะตัวน้ำตกจะตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 210 สายหนองบัวลำภูและอุดรธานี ถ้าตรงมาจากตัวเมืองก็ให้ขับไปทางจังหวัดอุดรธานีตรงไปประมาณ 3 กิโลเมตร ก็จะถึงบริเวณของน้ำตก
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเอเชียนะคะ น้องเอเชีย สวัสดีค่ะ น้องเอเชีย น้องเอเชียเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนอุดรค่ะ
อ๋อ อายุกี่ปีแล้วคะ
16 ปีค่ะ
16 ปีทำไมถึงมาเที่ยวที่นี่คะวันนี้
ก็วันนี้เลิกไวแล้วก็อยากมาเจอธรรมชาติ
อ๋อ แล้วมาที่นี่บ่อยไหมคะ
มาครั้งแรก
อ๋อ มาครั้งแรก วันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ ขอบคุณค่ะ นี่เราก็อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ก็คืออุทยานน้ำตกเฒ่าโต้นั่นเองนะคะ เราก็มาอยู่กับพี่ตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตะวันคะวันนี้พี่ตะวันมาเที่ยวกับใครคะ
มาคนเดียวครับ
อ๋อปกติพี่ตะวันชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นคนแบบชอบแบบไปเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติด้วยมีน้ำตกด้วยอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ แล้วมาที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยครับ มารอบที่สามแล้วครับ
อ๋อมาที่นี่แบบมีอะไรเป็นพิเศษหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบ เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติครับที่เจ้าที่เขาทำไว้ครับ
อื มแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ถามที่นี่เป็นผม มีความรู้สึกว่ามาที่นี่ทุกครั้งมันมีความสงบอะครับ
อืมใช่ค่ะ
ครับก็เลยติดใจครับมาบ่อย
อ๋อ ค่ะแล้วอันนี้พี่ตะวันจะเดินทางกลับเลยไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เดินทางกลับเลยครับผม
อ๋อค่ะก็ขอให้พี่ตะวันเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสำหรับทริปวันนี้นะคะทริป ไหว้ศาลปู่หลุบแล้วก็ท่องเที่ยวอุทยาน แห่งชาติน้ำตกเฒ่าโต้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หลังจากที่เรา เดินไปประมาณ 2 กิโลกว่าๆนะคะ คุณผู้ชม นี่คือเส้นทางสู่ธรรมชาติอันสวยงามที่แสนจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ทีมงานท่องเที่ยวทั่วทีบหรือว่า ทีมงานท่องเที่ยวแบบเรียลไทม์นะคะ EP หน้าจะไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวใบ้ให้ก็ได้ EP หน้าเราจะไปเดิน ป่า